ทุกคนเลยก็จะทำแบบนี้เนาะ นะคะทุกคนแบบนี้เนาะเดี๋ยวยายเลยก็ไปติดไซส์นะคะทุกคน ดูก่อนดูก่อนว่าเป็นชุดอะไร อ๋อชุดการ ทุกคนยายเลยก็จะมาทำงานปกตินะคะทุกคนเนาะ งานของยายเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะคะมาลุ้นกันเนาะ แบบนี้นะคะทุกคน ใส่ถุงนะคะทุกคน ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ คลิปของยายเลยจะยาวหน่อยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่ามันทำไม่เสร็จอะจ้ะมันทำไม่เสร็จ นี่จ้ะ อันนี้สำหรับกิ้ง เศษ เศษที่ได้นะคะทุกคนเนาะ เศษค่ะแต่ว่ามันเป็นสีดำเหมือนกันเนาะชุดยาวเหมือนกัน ทรงมันเหมือนกันนะคะทุกคนแตกต่างก็แขนกับคอเนาะ แตกต่างกัน นี่จ้ะ อันนี้สำหรับกิ้ง เศษ เศษที่ได้นะคะทุกคนเนาะ เศษค่ะ มันต้องคู่กับกางเกงนะคะทุกคน ของมันคู่ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ การ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ พับผ้าพับผ้า ก็จะพับแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ เราดูว่ามันเย็บไม่ตรงที่แขนกับคอนะคะทุกคนที่มันไม่เหมือนกันเนาะทุกอย่าง ความยาวมันก็เหมือนกันนะจ๊ะ เลยก็มาพับแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ ได้ เราก็มาตรวจดูนะคะทุกคนว่ามันจะมีเย็บตกไหมนะคะทุกคนเนาะ ไม่มีนะคะทุกคนด้านหลังจะเปิดเนาะ แต่ละชุดแต่ละไซส์นะคะทุกคนที่เรียเลยพับเนาะมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเลยก็จะทำแบบนี้เนาะ ดูก่อนดูก่อนว่าเป็นชุดอะไร อ๋อชุดนะคะทุกคนแบบนี้เนาะเดี๋ยวยายเลยก็ไปติดไซส์นะคะทุกคน ทำงานเหมือนเดิม ชุดสีดำเหมือนเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวยายเลยก็ จัดการที่แขนกับคอนะคะทุกคนที่มันไม่เหมือนกันเนาะทุกอย่าง ความยาวมันก็เหมือนกันนะจ๊ะ ยายเลยก็มาพับแบบนี้นะคะทุกคนเนาะไปเลยนะคะ ยายเลยก็จะมีคลิปประมาณนี้เนาะมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเพราะว่ายายเลยก็มาทำงานช่วยลูกสาวเนาะพับผ้าจ้ะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่มารับชมคลิปของยายทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ ไม่งั้นเพื่อนก็ไม่รู้อะจ้ะว่าเราพับยังไงนะคะทุกคนเนาะ สำหรับการเริ่มต้นการพับนะคะไม่มีนะคะทุกคน ด้านหลังจะเปิดเนาะ แต่ละชุดแต่ละไซส์นะคะทุกคนที่เรียเลยพับเนาะมันก็ไม่เหมือนกันนะคะให้ดูก่อนนะคะทุกคนเนาะ ผ้ามันจะยาวนะคะทุกคนเนาะเราก็ต้องขยับที่ให้มัน กว้างๆนะคะทุกคน แบบนี้จ้ะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยคอของมันเนาะของของคอนะคะทุกคน ด้านหลังได้ เราก็มาตรวจดูนะคะทุกคนว่ามันจะมีเย็บตกไหมนะคะทุกคนเนาะ แบบนี้จ้ะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยคอของมันเนาะของของคอนะคะทุกคน ด้านหลัง ว่าเป็นงานอะไร ขาดไปหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน กลับมาทำงานเหมือนเดิม เสื้อชุดสีดำเหมือนเดิมเนาะ ปกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็พับได้นะคะทุกคนเนาะกิ่งคนออกแล้วก็พับอ่ะจ้ะ เราดูมันไม่ตกแล้วนะคะทุกคน แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คลิปได้สี่นาทีเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยเนาะก็จบแล้วทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ ปกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็พับได้นะคะทุกคนเนาะกิ่งคนออกแล้วก็พับอ่ะจ้ะ เราดูมันไม่ตกแล้วนะคะทุกคน แบบนี้ นี่จ้ะ อันนี้สำหรับกิ้ง เศษ เศษที่ได้นะคะทุกคนเนาะ กิ้งเศษที่ก็จะมาพับกางเกงเนาะ พับกางเกงใส่ด้วยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน คลิปได้สี่นาทีเลยเนาะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยเนาะก็จบแล้วแล้วนะคะทุกคนแล้วก็พับได้นะคะทุกคนเนาะกิ้งคนออกแล้วก็พับอ่ะจ้ะ เราดูมันไม่ตกแล้วนะคะทุกคน แบบนี้ที่แขนกับคอนะคะทุกคนที่มันไม่เหมือนกันเนาะทุกอย่าง ความยาวมันก็เหมือนกันนะจ๊ะ เลยก็มาพับแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ แบบนี้นะคะทุกคนแล้วทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ ถ้าเย็บตกเราก็ไปให้โรงงานเขาแก้จ้ะ เพราะผ้ามาจากโรงงานนะคะทุกคนเนาะ เราแค่มาพับเองจ้ะ ก็จะมาพับกางเกงเนาะ พับกางเกงใส่ด้วยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ ขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ คลิปของยายเลยจะยาวหน่อยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่ามันทำไม่เสร็จอะจ้ะมันทำไม่เสร็จ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่มารับชมคลิปของยายทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ ทุกคนยายเลยก็จะทำแบบนี้เนาะ ได้ เราก็มาตรวจดูนะคะทุกคนว่ามันจะมีเย็บตกไหมนะคะทุกคนเนาะ ได้ เราก็มาตรวจดูนะคะทุกคนว่ามันจะมีเย็บตกไหมนะคะทุกคนเนาะ ถ้าเย็บตกเราก็ไปให้โรงงานเขาแก้จ้ะ เพราะผ้ามาจากโรงงานนะคะทุกคนเนาะ เราแค่มาพับเองจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้สำหรับกิ้ง เศษ เศษที่ได้นะคะทุกคนเนาะ กิ้งเศษ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่มารับชมคลิปของ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่มารับชมคลิปของ ดูก่อนดูก่อนว่าเป็นชุดอะไร อ๋อ ชุด ทุกคนเลยก็จะทำแบบนี้เนาะ ทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถุงจะเล็กไปหน่อยจ้ะทุกคนเนาะถุงมันเล็กไปหน่อยจ้ะวันนี้ ทุกคนยายเลยก็จะมาทำงานปกตินะคะ ทุกคนเนาะ งานของยายเลยนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะคะ มาลุ้นกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่มารับชมคลิปของยายขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ คลิปของยายเลยจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่ามันทำไม่เสร็จอะจ้ะมันทำไม่เสร็จ แบบนี้นะคะ ทุกคนเราแบบนี้จ้ะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยคอของมันเนาะของของคอนะคะ ทุกคน ด้านหลังขอบคุณในการรับชมคลิปของยายเลยนะคะยายเลยก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ คลิปของยายเลยจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่ามันทำไม่เสร็จอะจ้ะมันทำไม่เสร็จก็จะมาพับกางเกงเนาะ พับกางเกงใส่ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าแบบนี้จ้ะทุกคนเนาะ วันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยคอของมันเนาะของของคอนะคะ ทุกคน ด้านหลังอ๋อยายเลยลืมที่กิ่งอีกแล้วจ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวยายเลยจับที่กิ่งก่อนนะคะ ทุกคนหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนเนาะยายเลยก็ต้องทำให้มันเสร็จนะคะ ทุกคนเนาะ ที่แขนกับคอนะคะ ทุกคนที่มันไม่เหมือนกันเนาะทุกอย่าง